ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนจากคลิปที่แล้วที่ผมอ่ะเล่น mod แจก mod ไปใช่ไหม วันนี้ผมจะมาสอนปลดล็อกทุกเพลงนะครับผม ปลดล็อกทุกเพลงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมจะสอนมาปลดล็อกนะครับผมจะมาสอนทุกเพลงเลยนะครับ ทุกคนเห็นลูกคีย์บอร์ดข้างบนนั้นไหมครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ให้เนี่ยมันจะมีเขียนครับให้เราเขียนว่า master M A S T E R นะครับนี้ มันจะขึ้นว่า unlocked story play and อะไรเนี่ย and shop นะครับผม ถ้าเรากดเข้าไปนะครับผม story ของเราก็จะเปิดหมดทุกอันเลยนะครับผมแบบไม่ต้องเล่นเลยนะครับ เนี่ยผมจะเปิดหมดเลยนะ เนี่ยผมจะเปิดหมดเลยที่ผมรีวิวไปคราวที่แล้วนะครับผมจะเปิดหมดเลยนะ เนี่ยผมจะเปิดหมดเลย ไล่ไปให้สุดนะครับ แต่จะไม่มีใครเชื่อใจนะครับผมมันจะเปิดสุดเลยนี่ เนี่ยผม ตั้งแต่นักบาสไปยันนินจาเลยครับผม จนกลับมาหน้าหลักครับผมนี่ ก็ถึงนี่แล้วนะครับผมนี่เห็นไหม ก็จะได้นะครับผมส่วนไอ้เรื่อง shop เนี่ยนะครับผม เราจะต้องเก็บตังค์ซื้อเองนะครับในการเล่นเพลงนู้นเพลงนี้ให้ผ่านมันจะได้ตลอดนะครับ ก็จะได้ skin มานะผมใครที่อยากได้ skin ซึ่งส่วนผมก็ขอตัวซื้อตัวใหม่ก่อนละกันนะ ไปเลยนะครับผมนี่ พอเราปลดล็อกแล้วนะครับเราก็จะเล่นได้ตามสบายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ โดยใช้เพลงดาวนะครับผมเพลงดาวจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ
3, 2, 1, go!
นี่ผมเราจะได้เป็นตัวที่เราปรารถนาที่เราซื้อมานะครับผม ผมก็บอกเลยว่ามันจะเล่นได้ตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ติดตามคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมเอาวันนี้ก็ขอตัวก่อนละกันนะครับบ๊ายบาย